สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel สวัสดียายจอย
สวัสดีจ้า
ยายจอยเฮ็ดหยังยายจอย
อันได้น้ำลงบ่อสร้างจ้ะ
ได้น้ำจากบ้านยายอ้วนท่านผู้ชม
บ้านยายอ้วน
ถ้าหน้าแล้งพี่น้อง น้ำสร้างบ่าวเฒ่าบ่พอใช้
เขาใหญ่ก็หมดแล้ว
หมดบ่ แห้งบ่ เออ เพิ่งกลับเข้ามาท่านผู้ชม เย็นวันที่ 21 เมษายน 2568 นะ เพิ่งกลับเข้ามาบ้านนี่ครับ ก็มีพี่สาวนี่แหละครับผม เพิ่นซอยเบิ่งซอยแยง เพิ่นก็เอาน้ำ เปิดใช้มื้อละครึ่งชั่วโมงท่านผู้ชม นะ พอได้ใช้ เพิ่งกลับเข้ามาตอนค่ำนะครับ มื้อนี้พากันแวะตลาด ทางใดล่ะแม่หมู
ตลาดหนองชาด
ตลาดบ้านหนองชาด พี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน สะออนนี่ไหมพี่น้อง แมงมัน
กันเด้ อันนี้ โอ้ อันนี้ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่ นี่
อันนี้ตัวน้อย
ตัวน้อย แมงมันพี่น้อง อันนี้ถุงนี้
100
100 ถุงละ 100 พี่น้อง ข้าเจ้า เออ นี่ไหม ไอ้เจ้านี่มีแต่ตัวแม่ นี่ บ่าวเฒ่าได้นี่ท่านผู้ชม ได้ไข่มดแดง ไข่มดแดงมาก้อยมื้อนี่
นี่หอดใบไผ่ นี่ สงสัยไม่รออยู่ก่อไผ่อยู่
ไข่มดแดง 200 ได้นี่ พี่น้อง กูนะ
ไข่มดแดงก็หลายนะ
ไข่มดแดงก็หลายอยู่นี่
กูนะ
สองกล่องพี่น้อง กล่องละ 100
ชิมมึงดู
อ่ะ ชิมดูเป็นไง เอามาก้อย นี่ แมงมัน
ไม่ไหม้ได้ตัวหนึ่ง
แมงมัน แล้วก็ได้ไอ้
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ลายปะ เอาตัวนี้กับตัวน้อย
ได้ซี่โครงไก่ทอดมาให้ยายจอย กับไอ้
คนละร้าน
กับบักหมี่มาซุปท่านผู้ชมนี่แหละกับผัก เอายายจอยเอามาเอา อันนี้
อันนี้มันแซง
มันแซงมาไหมหมู
แม่น
เอามื้อแลงนี่แหละพี่น้องก็จะมีไอ้แมงมัน
เมนูแมงมัน
แม่หมูเพิ่นจะไปบ้านเพิ่นถุงหนึ่ง
แม่น
อันนี้บ่าวเฒ่าจะไปก้อย เอาให้ยาย ของยายไอ้นี่ เอา
จ้าอันนี้ซิมน้ำ
ยายจอย
ให้ซิมน้ำนี่ อันนี้ ซิมดูนี่ ซิม ซิม
บ่เนี่ย
เอายายจอยถืออันนี้ไปนำ ซี่โครง
กินข้าวแลงนำกันค่ะ
อันนี้เอาบ่ ไปซุปบ่ มึงนี่
ถุงเดียว
อ่ะ ถุงเดียว
ถุงเดียวอ่ะ
เอา หอมมีบ่
มันแล้ว มันหมดแล้ว
อ่ะ เอา อันนี้ อ่ะ ไปท่านผู้ชม เอาไปบ้าน อันนี้มาฝากยายจอย อันนี้บ่าวเฒ่าจะไปก้อยมื้อแลง เอานะครับ เดี๋ยวจัง มื้อนี้พี่น้องนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่ว่านะครับ ลอตเตอรี่มาแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อแลงจังเบิ่งนำกันนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าจะเอาลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ มาแล้ว ฝันดีนะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันท่านผู้ชม เจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม เจลอตเตอรี่
เพิ่นบ่บอกว่าเอาตัวใดพร้อม เพิ่นว่ามาเฮียนผมได้เจ๊ว่าซั่น
บอก
ตั้งกล้องตะเวน
บอกเจลอตเตอรี่มาท่านผู้ชม นะครับ กำลังมืด
กำลังมืด จักสิตกจักสิ
เอา
คิดว่าฝนจะตกอยู่เด้
เปิดพัดลมแล้วบ่
เปิดแล้วเจ ฮ้อน เปิดให้แล้ว
ความดัน
เอา ปิดไอ้
ปิดประตู
ปิดประตูเข้ามาท่านผู้ชม กำลังมืดบ้านเฮา จังว่าบอกเจมาพี้เด้อสะดอก
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่บ่าวเฒ่า
ติดลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วบ่เจ
เรียบร้อยแล้ว
น้องชายมาส่งแล้ว
ค่ะ เนี่ย ติดเท่าไหร่
เรียบร้อยแล้ว เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมจังมาเบิ่งนำกัน เอาเจยกขึ้นดูเจ
หน้าหางดำ
โอ้ มื้อนี้คือไอ้
คือสดใส
คือปากแดงในเจมื้อนี้
นอนอิ่มนอนเต็ม แต่ก็เมียคือเก่า
หันหน้ามาพี่เจ
เอา
เป็นว่าไอ้เอารูปเจงามๆ เนี่ยบ่าวเฒ่า งามสู่รูปพี่น้อง รูปเจเนี่ย
บ่งามก็ว่างามติ
ไอ้หัวตะบ้านปะเจ
ค่ะ
ติดแผงไว้แต่แล้ว
ติดแล้วล่ะกะ ได้ยินบ่าวเฒ่าว่าสั่งความมาเจก็เลยออก
ก็แล้วว่าให้เจมาเฮียนพี้พี่น้อง บอกเจว่าเจคันติดแล้วมาเฮียนพี้เด้อ
แม่นค่ะ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าบ่าวเฒ่าจะหยิบเอาคู่ใด
ค่ะ
พ่อฝันดีอยู่ไหมเจ
ฝันบ่
ฝันดีอยู่เด้
อุ้ย
ฝันคืนวันพระนั่นแหละเจ
โอ้
คืองวดที่แล้วนี่ก็ฝันแม่นอยู่เด้
บ่แน่เด้
72 พัดลมฮ้อนบ่ล่ะเจ เย็นบ่
พอดีค่ะ
พอดีเย็น ฮ้อนเนาะ
แต่ว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตก
ฮ้อนเอาคักท่านผู้ชม นั่นเอาฮ้อนบ่ล่ะเจ
เจบ่ออกห้องเลยมื้อนี้
ไปกดเบอร์ 3 กันอีก ให้เจไปกดพัดลมพี่น้อง ฮ้อน
ยิ่งไปแล้ว แอดมินซุมนี้
อ้าว มื้อนี้คือใส่ชุดไอ้งาม คือใส่ชุดงามไปเจมื้อนี้
สีชมพูเลย
เออ
แล้วแต่อารมณ์
พักผ่อนหมดมื้อบ่เจมื้อนี้
มื้อนี้นอนกับเพลียคือเก่า
เพลียคือเก่า
เป็นสีบ่มีแฮง
พักผ่อนในเจ
เจก็กินแบนในตัว กินให้มันมีแฮง
พักผ่อน
กาแฟก็สามตับแล้วเด้มื้อ
โอ้
แม่นบ่
แม่นแหละ แม่นไปกินกาแฟ
กินกาแฟหลับคือเก่าบ่เจ
บ่หลับ ตาแข็งคือเก่า
ตาแข็งว่ะ เอ้า เดี๋ยวพี่น้องจังมาเบิ่งนะครับ นี่ลอตเตอรี่เจเพิ่ง
ติดเสร็จ
เพิ่งติดเสร็จพี่น้อง ก็เลยบอกเจว่า เอ้า เจมาเฮียนพี้เด้อสะดอกมื้อนี้
ได้มาเออ บ่าวเฒ่าสองรอบเลยดิ
เอ้า เมนูไอ้มื้อนี้
เฮ้ย
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง อิหยังก็แมงมันนี่แหม
แมงมัน
มันออกเนาะ เออ ตกเทื่อเดียวแมงมันออก
หลายหลาย
ตีอยู่ตลาดบ่
แม่น
ตลาดคลองถมหนอง บ้านหนองสาด
แม่น บ้านหนองสาด ที่แรกว่ามันมีเจ้าเดียว
พอย่างเข้าไปมีแต่แมงมัน มันออก
มันออก
ฝนตกแฮงมันออก ทางเฮาบ่ออก
เนาะ
เออ
บ้านเฮาเป็นบ้าน
บ้านเฮามันฝนตกบ่แฮง
บ้านทง
มันเลยบ่ออก เขาจะว่ามื้อวานนี่ฝนตกแฮง มันก็เลยออก เพิ่นว่า
บ้านเฮามันเป็นบ้านทง มันเป็นบ้านนั่น
จังไปกินข้าวแลงนำกันท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ มี
เตรียมไว้แล้ว
ไข่มดแดง เดี๋ยวจึงไปเบิ่งก้อยไข่มดแดง
ไข่มดแดง ทอดน่องไก่
เจทอดน่องไก่
ค่ะ
เอ้า
แล้วก็มีแมงมัน
แมงมัน
แล้วก็มีซุป
ซุปหน่อไม้ โอ้ ซุปบักมี่
ซุปบักมี่ท่านผู้ชม
ว่าแบบว่าบ่ต้องใส่ปลาทูดอก
บ่ต้องใส่ซุป
ซุปบ้านๆ
ซุปบ้านๆ เฮานี่
ใส่น้ำปลาร้าก็พอ
เดี๋ยวท่านผู้ชม มาเบิ่งว่าบ่าวเฒ่าเจ้าตัวไหนมื้อคืนฝันดี
บ่าวเฒ่าไปสั่งเจได้ดึงเอาโลดเด้อ
เดี๋ยวดึงเอาเจ
ค่ะ
งวดนี้บ่ได้สั่งเจเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ละเจ
อยากเอา ฮะ
จะเอาความฝันท่านผู้ชม ฝันคืนวันพระพี่น้องนะครับ ฝันเห็นงูใหญ่เกี่ยวผู้เฒ่า
โอ้ งูกะเจ็ด
งูกะเจ็ด
ผู้เฒ่ากะเก้า
เออ ผู้เฒ่ากะงูตัวหนึ่ง
179
เออ
ได้ 179 971 นี่แหละพี่น้อง
แม่น
แล้วก็ผู้เฒ่ายกมือขึ้นไหม ยกมือขึ้นเจก็เลย
ผู้เฒ่าก็ 59 ตัว
นี่แหละ 795 ท่านผู้ชม
เนาะ
แล้วก็ตรงกับ ว่าเป็นเจ ตรงกับท่านผู้ชม อ.ชมพู่ นี่ อ.ชมพู่เพิ่นกะว่าบ่าวเฒ่าดึงลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ 5995 ชุดล่างนะ ถ้าชุดบน 35 38 แต่ว่ามันตรงกันชุด 5995 นี่ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จากนครพนมแม่เจ นี่ ตรงกัน
ค่ะ
95 97 ตรงกันไหม
แม่น โอ้ แม่หมูคือเติมแท้เนาะ
เอา
ตัวใดเนาะ
นี่พี่น้อง ตรงกันมี 79 97 95 59 59 95 นี่ตรงกันนะครับ ตรงกัน เทิงบ่าวเฒ่า เทิง อ.ชมพู่ เทิงจากนครพนม
ค่ะ
อ.ชมพู่เพิ่นย้ำว่า 5995 ดึงไว้เลย
ค่ะ
เอา นี่แหละพี่น้อง จังว่าฝันดีก็เลยจะ 5995 ก่อนเจ นี่ท่านผู้ชม 59 เจเพิ่นมาดึงเอาโลด ครับ
แน่น
เอา นี่ 59 59 จะมีห้าใบบ่เจ
จ้า สองชุดกับหนึ่ง
แต่ว่า 759 บ่มี
มีเท่านี้แหละ
มีแต่ 795 เห็นอยู่ 795
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมนะครับ 59 นะครับ อันนี้ 59 นะครับผม ที่บ่าวเฒ่าดึง 59 95 นะครับ 95 กับอยู่พี้ ท่านผู้ชม นี่มี 795 อยู่ตัวเจนี่ตรง
ค่ะ
ตรงชุดมักเลยท่านผู้ชมเนี่ย
โอ้ แต่มันมีใบเดียว
นี่ 795
ตรงกับความฝันเลย
นี่ท่านผู้ชม 795 นะครับ นี่ก็ 995 595 ท่านผู้ชม อย่างละห้าใบ
ดมยาดมค่ะ
คือดมยาดมนะเจ๊ จะเป็นลมบ่ เอานี่ท่านผู้ชม 5995 อย่างละห้าใบ แล้วก็จะเอาอีกชุดหนึ่งที่ตรงกันที่ 9779
ค่ะ
นะครับ นี่ ฮ้อน เออ แม่หมูฮ้อนไปทั้งพุ่น คันฮ้อนก็ไปทั้งพุ่น เอา
แม่หมูเปลี่ยนเล่น
เจ้าก็ไปทายมาทั้งพุ่นก็ได้ตัว ทายมาถึงพี้แม่
ก็เอานี่ละ
เอานี่
ป๊าด ชุดหนึ่งเนี่ย แต่มันมาค่ะ คันบ่าวเฒ่าบ่เอา เอา
แต่ว่าบ่เอาแม่นบ่
เอาแล้ว เอาแล้ว
นี่ อันนี้
779 นี่
9779 นี่ท่านผู้ชมนี่
มันตรงกับอันนั้นของปู่พุทธมนต์เลย
นี่ท่านผู้ชมนี่ 79 นะครับ 79 97 นี่ 97 ท่านผู้ชมนี่ ที่จริงอยากได้ 197 พี่น้อง 197 179 บ่มี
เจลอตเตอรี่ บ่าวเฒ่าว่าเป็นลมบ่ เหี่ยย่อยเหี่ย
ฮ้อน บ่เป็นหยังพี่น้อง อากาศฮ้อน อากาศอบอ้าว 79
เบิ่งเหี่ยเพิ่น
97
บ่ได้เด้อ ต้องปิดเลย
บ่เป็นหยัง นี่ท่านผู้ชม
9559
เอานี่ละพี่น้อง
9779
มีส่ำนี้
โอ้ มีเท่าไหร่เอา
นะครับ ตรงกันนี่
ค่ะ
นะครับ 9559
ค่ะ
ได้อย่างละห้าใบ 9779 ท่านผู้ชม
ค่ะ
17 17 ก็มักอยู่เด้เจ๊
อันนี้ 17
17 ก็มักอยู่เด้ท่านผู้ชม นี่ แต่ว่ามันบ่มี 917 แหมพี่น้อง 17 มัก 17
แต่ 918
17 นี่ เอา 17 อยู่นี่ เอาท่านผู้ชม 17 ห้าใบ นี่ 17 นะครับ นี่ 17 ก็ตรงกับความฝันพี่น้อง งูตัวหนึ่ง งวดที่แล้วงูสองตัว ออก 27
งวดนี้งูตัวหนึ่ง
งูตัวหนึ่ง 17 หามารางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่เด้เจ๊ เออ หามารางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่
แม่น
บ่กลับ
บ่กลับแล้ว
17 17 ท่านผู้ชม เอา นี่แหละนะครับท่านผู้ชม มีเลขฝันนี่ไหมครับ บ่าวเฒ่า เลขฝันบ่าวเฒ่านี่นะครับท่านผู้ชม นี่เลขฝันนะครับ เลขฝันคือมี 17 เอา 17 79 97 95 59 19 บ่ได้เอา 75 บ่ได้เอานะครับ ผู้ใดมักกะติดไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ชุดเลขฝันนะครับ แล้วก็ไปตรงกับชุด อ.ชมพู่นะครับ อ.ชมพู่นี่ครับ ตรงกันที่ 59 นะครับ แต่ว่าเพิ่น อ.ชมพู่เพิ่นย้ำมาว่า 35 38 นะครับ ชุดบนนี่ก็หาไว้ได้เพิ่นว่า
ค่ะ
นะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่
แม่น
นะครับ เพิ่นว่า 35 กับ 38 35 38 นี่ตรงกับที่บ่าวเฒ่าไปจุดธูปปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะครับ จุดได้
538
538 บอกพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ จุดได้ 538 นะครับ นี่ก็ตรงกับของเพิ่นนะครับ 59 ก็ตรงกัน แล้วก็จากนครพนมนะพี่น้องเนาะ จากนครพนมนี่นะครับ ชุดจากนครพนมตรงกันคือ 95 97 ความฝันนะครับ 50 เพิ่นก็บอกหาลอตเตอรี่ไว้อยู่เด้พี่น้อง บ่ได้เอา เอาแต่ 95 กับ 97 เพราะว่าตรงกับความฝันบ่าวเฒ่า
ค่ะ
นะครับ นี่ตรงกันนะครับ 95 นี่ตรงกันเทิง อ.ชมพู่นะครับ เทิงบ่าวเฒ่า เทิงจากนครพนม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม นี่ละนะ พอได้ลุ้นพี่น้อง
พอได้ลุ้น นะครับ พอได้ลุ้น
กะต่างอุดหนุนเจ๊ลอตเตอรี่ ค่ะ ท่านผู้ชม
ขอบคุณ
นะครับ ต่างอุดหนุนเจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ
นะครับ ให้เอฟซีเบิ่งนะครับ ว่า เอ้า บ่าวเฒ่าฝันได้นี่หยิบลอตเตอรี่บ่ ความฝันกับของ เออ
เอาเราซื้อตลอดแหละ
เออ ความฝันเอาพี่น้อง
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่เก่าดิ 72 เจ๊
แม่น
มันผัดออก 27 มันเป็น
แม่น
27 ก็เลยบ่ได้ลุ้นรางวัลใหญ่พี่น้อง
บ่ได้ลุ้น
มื้อสุดท้ายเนี่ย เอานำเจ๊เนี่ยเหลือ 72 โอ้ ถ้าเป็น 27 จะได้ลุ้นรางวัลใหญ่อยู่เด้เออ
แม่น ค่ะ
นะครับ เอาท่านผู้ชมนี่ ก็มี 5995 5995 อย่างละ 5 ใบ 7997 อย่างละ 5 ใบท่านผู้ชมนี่ มีชุดที่มักตรงก็คือ 795 นี่ท่านผู้ชม ตรงกับความฝันเลย 795
งามเนาะ
ใบนี้ตรงความฝันเลย 795 อันนี้เอา 17 บ่เอากลับ บ่กลับ
บ่กลับ
งวดที่แล้วฝันว่างูสองตัวมันออก 27 เป็นพี่น้อง งูเกี่ยวพระพุทธรูป
โอ้ นะครับ ก็เลยบ่กลับ
งวดนี้ฝันเห็นงูคือเก่า เกี่ยวผู้เฒ่า แต่ว่าเป็นงูตัวเดียว ก็เลยเอา 17
โอ้
เอานี่แหละพี่น้อง 5995 9779 25 ใบทั้งหมด เพราะว่าของเจเพิ่นมีแค่นี้
มีแค่นี้
มีอย่างละ 5 ใบ ชุดละ 5 ใบ
แม่น
ของเจมักตัวใดเลยเจงวดนี้
เจมักติด 9 คือกัน
ติด 9 ป่ะ
แต่ว่าสิออก 9 หยัง แต่ว่าย่านแม่นมัก 90 ส่วนตัวอยู่
เจ อันนี้เพิ่งติดแล้ว จะไปลงตลาดมื้ออื่นบ่
มื้ออื่นนั่ง
มื้ออื่นเช้า
ค่ะ
เจเพิ่นจะไปลงตลาดมื้อ
ตั้งตี 5 ครึ่งพุ้นล่ะ
เป็นตลาด
จะได้ลุกแต่เช้า
เจไปลงตลาดแต่เช้าท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่งมา ของเจจะมาซาแน่
มาซา
นะครับ น้องชายเพิ่งเอามา เพิ่งมาส่งให้
ค่ะ
นะครับ นี่ยังเต็มแผงอยู่พี่น้อง
บ่ทันละปล่อย
<laughs> นี่แหละบอกเจว่า เอาเจถามมาละติดแล้ว มาพี่เด้อ มาเฮียน
เลย
เออ
ปกติสิเอาอยู่หั่นเนาะ บัดนี้
ปกติเจอยู่เฮียนเจ เดี๋ยวจะไปกินข้าวแลงนำกันเนาะเจเนาะ
ข้าวแลงนำกันค่ะ หลายอย่างมื้อนี้อาหารบ้านๆเลย
<laughs>
บ้านอีหลี
เออ
แมงมันเป็นจังซั่น
เออ
มันคักมันแน่
แล้วก็ตามด้วยไข่มดแดงก็ปกติ แต่แมงมันนี่โดนๆได้กินนี่ ปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่ง
เออ
ค่ะ
เออ อ่ะ ขยับมาทางพี้ด้วยเจ
ฮะ
เออ พัดลม เออ จังเย็นพี่น้องบัด เออ
เฮ็ดภาพสวยๆ
เออ
เราจะเป็นลมแล้วเจ เฮียย่อยเฮียยาง
เอาลม แม่น เออ โอ้ย เมื่อกี้นะจะนั่งทั้งพี้ พัดลมพัดลมถึงแน่นะ
เนาะ เจตันมืด <laughs> เอามืดแล้ว
เอานะครับท่านผู้ชม นี่ละนะครับ ก็มี 95 59
ค่ะ
59 นี่ตรงกันทั้ง อ.ชมพู่นะครับ ทั้งจากนครพนมหลักความฝันบ่าวเฒ่าพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จังไหนล่ะ จากนครพนมก็ตรงกัน
จากนครตรงกัน 95
เอานะครับ จะไปกินข้าวบ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ค่ะไปกินข้าวนำกัน
นะครับ นี่ละ มี 95 59 97 79 แล้วก็ 17 บ่กลับ
แม่น
แต่ว่ามีตัวนี้ก็มักอยู่เด้เจ
ตัวใดล่ะ
ตัวนี้ 47 นี่ตรงกับไอ้
มีห้าใบเท่านั้นแหละ
พ่ออยากดัง เราเน้นเลยได้ชุดล่าง
อ๋อ
เอาไปก่อนพี่น้อง
ไปก่อน เพื่อให้ประธานมันอันนั้นอีก
เออ เอานะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
เอาขอบคุณเจลอตเตอรี่
ค่ะ
นะครับ จังไปกินข้าวนำกัน
ไปกินข้าวนำกันค่ะ
ให้เฮงๆ ให้ได้โชคได้พี่น้องเด้อ
เฮงๆ โชคๆ มันๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี